4. ปราสาทศรีขอรภูมิ อัญมณีแห่งศิลปะสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เดินทางต่อมายังจังหวัดสุรินทร์เราจะพบอัญมณีแห่งงานศิลป์ปราสาทศรีขอรภูมิ สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 17 ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 ซึ่งเป็นยุคเดียวกับการสร้างปราสาทนครวัด แม้จะมีขนาดไม่ใหญ่โต แต่ความงามของภาพสลักที่นี่นั้นหาที่ใดเปรียบได้ยาก ไฮไลท์สำคัญที่สุดคือทับหลังของปางประธานที่สลักภาพศิวนาคราช หรือปางไล่ลำของพระศิวะ โดยมีพระพรหม พระวิษณุ พระคเนศ และพระอุมาอยู่รายล้อม ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพสลักศิวานาคราชที่งดงามและสมบูรณ์ที่สุดชิ้นหนึ่งที่พบในประเทศไทย และที่เสาติดผนังลองมองนางอัปสรที่กำลังร่ายรำซึ่งมีลักษณะใบหน้าและเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นไม่เหมือนที่นครวัด สะท้อนถึงฝีมือของช่างศิลป์ท้องถิ่นได้อย่างชัดเจน